ค่ะ เรากลับมาใน อี พี สอง นะคะ ต่อมาจะเป็นขั้นตอนนะคะในการ ใส่คำสั่งควบคุมเกมนะคะเดี๋ยวเริ่มต้นนะคะเรามาเพิ่มนะคะ behavior หรือว่าพฤติกรรมให้กับพื้นก่อน เราคลิกที่ ground พื้นของเรานะคะ เสร็จแล้วไปที่ behavior นะคะ อันนี้คือหน้าต่าง behavior นะคะ วิธีการเพิ่มคือกดเครื่องหมายบวกนะคะ หรือว่า add new นะคะ เสร็จแล้วกำหนดให้พื้นเป็น solid solid ก็คือของแข็ง ของแข็งนะคะ ก็คือ พื้นที่ใช้ในการเหยียบนะคะ โอเค เรากดปิดไป เสร็จแล้ว ตัว ground ของเรามี สอง ชิ้นนะคะ เราก็กำหนดทั้ง สอง ชิ้นให้เป็น solid นะคะ เหมือนกัน โอเค ต่อมาเราจะมากำหนดนะคะ พฤติกรรมให้กับตัว player ของเรานะคะ ไปที่ behavior นะคะ คลิกที่ตัว player ก่อนนะคะ เสร็จแล้วไปเลือกที่ behavior เสร็จแล้วมาที่เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ platform อันนี้ก็คือเราจะให้ตัวละครนะคะ เล่นเป็นเกมแพลตฟอร์มนะคะ ก็คือเกมที่วิ่งบนพื้นนะคะ เสร็จแล้วกด add นะคะ โอเค ตอนนี้ตัวละครของเราเป็นแพลตฟอร์มเรียบร้อยค่ะ ต่อมานะคะ เรามาที่ Event Sheet นะคะ จะอยู่ตรงนี้ค่ะ อันนี้คือการเขียนหรือว่าการลากบล็อกนะคะคำสั่งเพื่อควบคุมการทำงานของเกมของเกมนะคะ เดี๋ยวเริ่มต้นนะคะ ให้เราเลือก Add Event ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเลือกที่ตัว Player นะคะ เสร็จแล้วกด Next ต่อมาเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ ถ้าแพลตฟอร์ม on move นะคะ ก็คือเคลื่อนที่ เสร็จแล้วกด Done ถ้าตัว Spider ของเราเคลื่อนที่ทำยังไงคะ Add action นะคะ ก็คือการกระทำ ถ้ามันเคลื่อนที่นะคะ ให้ตัว Player นะคะ มันแสดง set animation ตรงนี้นะคะ มันแสดง พฤติกรรม พฤติกรรมเดินใช่ไหมคะ walk เสร็จแล้วกด done add event บรรทัดที่สองนะคะ ถ้าตัว player นะคะ on stop นะคะ ถ้ามันหยุด ถ้ามันหยุดนั่นหมายความว่ามันยืนอยู่บนพื้นใช่ไหมคะ แล้วก็ให้มันให้ player set animation stand นะคะ ก็คือให้มันยืน เสร็จแล้วกด done ต่อมาบรรทัดที่ สาม ถ้าตัว player นะคะ is on on jump ก็คือถ้ามันกระโดด ให้มันแสดงท่ากระโดดนะคะเสร็จแล้วเปลี่ยนเป็น jump เสร็จแล้วกด done โอเค เรียบร้อย ต่อมานะคะ เราจะมากำหนดเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่า การที่เราจะบอกว่ามันเคลื่อนที่กับมัน stop นะคะ มันหยุดทั้งสองอันนี้มันก็อยู่บนพื้นเหมือนกันใช่ไหมดังนั้นมันจะแยกไม่ออกนะคะ เราต้องเพิ่มเงื่อนไขนะคะ ไปที่ add event เสร็จแล้วไปที่ player นะคะ เสร็จแล้วถ้า player on land ถ้ามันอยู่บนพื้น on land ถ้ามันอยู่บนพื้น และนะคะเราจะเพิ่ม sub event ให้มันนะคะ เราคลิกขวาตรงนี้เสร็จแล้ว add add sub event นะคะ ถ้ามันอยู่บนพื้นนะคะ และมันกำลังเคลื่อนที่ และมัน is moving นะคะ ก็คือมันกำลังเคลื่อนที่ ให้มันทำอะไรนะคะ ให้ player นะคะ set animation ให้มัน walk นั่นเองค่ะ อีกอันนึงนะคะ แล้วถ้ามันไม่ walk ถ้ามันอยู่บนพื้น แล้วนะคะ อีกอันนึง ถ้ามันอยู่บนพื้นและมันเคลื่อนที่ให้มันแสดงท่าเดิน ถ้ามันอยู่บนพื้นและมันไม่เคลื่อนที่ให้มันแสดงท่า ท่ายืนนะคะ ไม่ใช่ท่าเดิน ท่ายืนก็คือท่า stand โอเค ถ้าอยู่บนพื้นเคลื่อนที่ด้วยให้แสดงท่าเดิน ถ้าอยู่บนพื้นและไม่เคลื่อนที่ให้แสดงท่ายืนนะคะ เดี๋ยวเราเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ add event โอเค เดี๋ยวเราต้องกลับนะคะ ต้องกลับมาที่ layout ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเพิ่มนะคะ เพิ่ม object ขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง object ตัวนี้ชื่อว่า keyboard นะคะ คือตัวนี้เสร็จแล้วกด insert นะคะ เราเพิ่มคีย์บอร์ดเข้ามาให้กับตัวเกมของเราด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาเราเล่นเกมก็คือเรากดควบคุมนะคะ การทิศทางของตัวละครผ่านคีย์บอร์ดนะคะมา add event เพิ่มนะคะคีย์บอร์ดนะคะ เลือกคีย์บอร์ดก่อน เสร็จแล้วถ้ากดนะคะลงไปบนแค่แป้นคีย์บอร์ด กดปุ่มนะคะ เดี๋ยวช้านิดนึงนะคะ กดคีย์ลูกศรชี้ไปทางขวานะคะ เรากดบนแป้นคีย์บอร์ดของเราเลยนะคะ ลูกศรชี้ไปทางขวา โอเค กด done ถ้าลูกศรบน ลูกศรชี้ขวานะคะ ทางที่อยู่บนแป้นคีย์บอร์ดถูกกด ให้ทำอะไร ตอนนี้ตัวละครเราหันหน้าไปทางซ้ายใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าลูกศรไปทางขวากด เราก็ต้องให้ตัวละครเราหันขวาใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ เรากำหนดให้ตัวละครหันขวาก็คือเลือก Player นะคะ เสร็จแล้วคลิก Next Set Mirror นะคะ ก็คือเซตสะท้อนกลับนั่นเอง เสร็จแล้วกด Next นะ เลือก Mirror นะคะ ก็คือให้มันสะท้อน ดังนั้นจากหน้าที่อยู่ทางด้านซ้าย มันก็จะหันขวาใช่ไหมคะ ดังนั้นกด Done โอเค เราเพิ่มอีเวนต์อีกตัวสุดท้ายนะคะ ถ้าคีย์บอร์ดถูกกดนะคะ และกด ลูกศรชี้ไปทางซ้าย นะ แล้วกด Done ต้อง mirror ไหมคะ ไม่ต้อง mirror นะคะ เพราะว่า ตัวละครของเรามัน มันหันไปทางซ้ายอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเรากด เลือก state state นะคะ ก็เป็น not mirror นะคะ แล้วกด Done โอเค วิธีการ run นะคะ ดูผลลัพธ์นะคะ ก็คือมาที่ ด้านบนตรงนี้นะคะ อันนี้คือเมนู Run Layout นะคะ โอเค เดี๋ยวครู run ให้ดูนะคะว่าหน้าตาจะ เป็นอย่างไร โอเค เดี๋ยว run นะคะ กดที่ Run Layout ปึ๊บ เสร็จแล้วรอสักครู่นะคะ โอเค มันจะเด้ง ไปที่โครมให้เรานะคะ อันนี้คือหน้าตาเกมของเรา ถ้าเรากดลูกศรขึ้นคือกระโดดนะคะ ก็จะแสดงท่ากระโดด นะคะ ถ้าเรากดลูกศรชี้ไปทางขวา มันก็จะวิ่งไปทางขวา อยู่บนพื้นอยู่บนพื้น และกำลังเคลื่อนที่ก็จะโชว์ท่าวิ่งนะคะ ถ้าหันไปขวา มันก็จะวิ่งไปทางขวานะคะ ถ้ากดซ้ายมันก็จะวิ่งหันไปทางซ้าย ลักษณะนี้นะคะ สำหรับนะคะ ห้องที่ไม่ได้เรียน ไม่ได้มาเรียนในวีคสอง นั่นก็คือห้องกอใช่ไหมคะ ให้ดูวิดีโอนี้แล้วก็ นะคะ สร้างตัวละครของตัวเองนะคะ และ ให้สร้าง ถ้าถ้าสมมติว่าจะมาใช้ห้องนะคะ ก็มาขออนุญาตในคาบที่ตัวเองว่างนะคะ มาขออนุญาตใช้ได้เลย นะคะ ต้องทำเป็นการบ้านแล้วก็ส่งภายในสัปดาห์ถัดมานะคะ ซึ่งก็คือสัปดาห์ที่จะถึงนี้เอง นะคะสำหรับวันนี้ อ๋อเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ สำหรับนักเรียนที่จะส่งนะคะ วิธีการส่งก็คือ เดี๋ยวเราเซฟไฟล์นะคะ ไปที่ไฟล์ เสร็จแล้วเลือก Export Project นะคะครูจะให้เซฟเป็น เอช ที เอ็ม แอล เว็บไซต์อันนี้มาส่งครูนะคะ คลิกเลือกที่อันนี้นะคะ เอช ที เอ็ม แอล ไฟล์เว็บไซต์ เสร็จแล้วกด Next นะตั้งชื่อนะคะโฟลเดอร์ที่ใช้ในการเก็บ เดี๋ยวสร้างเป็นโปรเจกต์เป็น week สองแล้วกันนะคะ โอเค week สอง homework โอเค เสร็จแล้วกด next นะคะ เสร็จแล้วเราเลือกเป็น normal style นะคะ กด export ไปเลย รอ export โปรแกรมสักครู่นะคะ export โปรแกรม รอสักครู่นะคะ สมมุติว่า export เสร็จแล้วแล้วกันนะคะ เดี๋ยวครูจะไปดูตัวที่เคย export ไว้แล้ว ก็คือตัว new project อันนี้นะคะ หลังจากที่เรา export ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือไฟล์โปรเจกต์ของเราทั้งหมดนะคะ วิธีการส่งก็คือให้ zip ไฟล์ทั้งหมดนะคะในโฟลเดอร์นะคะ zip ไฟล์ทั้งหมด กรุณา zip ทั้งหมดนะคะ ไม่ได้เอาแค่ index ไปส่งครูนะคะ zip ทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดในโฟลเดอร์นี้นะเสร็จแล้วนำส่งใน Edmodo เหมือนเดิมนะคะนำส่งใน Edmodo เหมือนเดิมนะโอเค ก็คือทำตามสเต็ปประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ ส่งการบ้านครูด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ